สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับช่องยูทูบดีๆที่มีมากกว่าเกมและอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยวันนี้มา My Singing Monsters ต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster เกาะ Magical Sanctum นะครับ Common 6/15 ครับ Rare 0 Epic 0 Season 0นะครับ ตัวซีซั่นนี้เราจะเอายังไงอะ เราจะได้มายังไงอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยว รอเพื่อนๆมาให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ แล้วก็ costume ก็ไม่มีนะครับตอนนี้ก็ได้น้องปลากระเบนกับน้องงูหางกระดิ่งมานะครับ นอกจากตัวหลักๆตัวน้อง ขังขุยนะขังขุยนะครับน้องนิ้งหน่องน้องสมอกับน้องกระดูกนะครับ ได้มา2แล้ววันนี้มารับน้องใหม่นะครับภารกิจรับน้องใหม่อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะปะ Magical Sanctum นะครับ ตัวของคริสตัล ผลึกคริสตัลสีม่วงม่วงนี่ก็ ถือว่า ให้ค่อนข้างไวนะครับแต่ให้น้อยนะให้แบบหลักสิบนะครับ20 40อะไรเงี้ยนะครับให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สีสวยนะ ข้างหลังนี้เขาจะมีเป็นแบบ จะมีช่วง ให้เรา เปิดเขาเรียกช่วงเนี่ยช่วงเปิดไฟนะครับจะมีช่วงเปิดไฟช่วงปลายเขานะครับคล้ายๆเขากวางนะ คล้ายๆเขากวางนะครับลักษณะนี้มีเขาข้างหน้าเล็กๆนะครับแล้วก็มีเขาตรงกลางนะแยกซ้ายขวานะเอ้ยลืมตาด้วยโอ้ย ตาสีฟ้านะครับ แล้วก็ตาดำสีขาวนะครับ มาช่วงลืมตาพอดีเลยอะ ต้องบอกว่าตกกระจายเล็กน้อยนะครับอัพปะ ไปรับน้องมอนสเตอร์ใหม่กันดีกว่านะครับ ลักษณะไข่เป็นไข่สีออก แดงๆเลือดหมูนะเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นสร้อยคาดนะครับคล้ายๆเป็น กำไลนะเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกเป็นกำไลใช่ไหมมีกระดูกนะครับมีหินพวกกำไลหินกำไลข้อมือประมาณนี้ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ข้างบนไข่ก็จะมีเป็นขนนะครับสีดำกับสีขาวออกเทาๆนะ เป็นหนึ่งปอยนะครับเป็นสีดำๆนะรู้สึกว่าน่าจะมีอายุแล้วนะครับ <laughs> ดูท่ารู้สึกว่างอกมากกว่าดำนะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปแคกอีก คลิกอีกถูกแคกอีกโอเพนกันดีกว่านะครับปึ๊บ โลลิกนะครับ 1 2 3 4 5 6 6ลูกกระตานะ แล้วก็มือขวาถือกระบองครับ มือซ้ายถือหัวกะโหลกแล้วก็มีแบบเป็นป้ายสีฟ้าด้วยนะครับคล้ายๆพวกชนเผ่านะเพื่อนๆ ขามีเล็บด้วยครับ1 2 3 4 5 5 นิ้วนะ5 นิ้ว 5 เล็บนะครับเพื่อนๆกระดูกผสมกับน้องนิ้งหน่องนะครับได้เป็นตัวนี้มานะอ๋อนี่เขามีทุกตัวนี่ไอ้ประกายดาวๆเนี่ย คลิปที่แล้วผมก็ตกใจไม่ค่อยได้สังเกตนะครับอ๋อ แล้วก็สลักวอลเปเปอร์ก็จะเป็นรูปนี้นะรูปคล้ายๆเป็น ปีศาจไหม มีเขายิ้มมีฟัน ตัววอลเปเปอร์ด้านหลังที่เคลื่อนที่อยู่นะครับอ่ะไปเอาไปวางกันดีกว่านะครับเพื่อนๆโอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่3ของเกาะเมจิกนะครับ ที่สามารถบีดมาได้นะครับ โอ้ตัวกลมๆอ้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยบัก <laughs> ไข่ยังอยู่นี่อยู่เลย อ๋อมาแล้วโอ้ผมก็คิดว่าบักนะครับอ่ะไปรับโอ้ได้3เพชรเอาเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้เพชร ขยายเกาะไปด้วยนะครับ อันนี้ได้เป็นน้องขังขุยอีกแล้วนะ ตัวต่อไปผมควรจะบีดตัวไหนดีเอ่ยผมไปดูก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นกระดูกและกระดูกกับ น้องขลุ่ยนะครับน้องกระดูกน้องขลุ่ยครับกับน้องสมองน้องขลุ่ยนะครับน้องนิ้งหน่องกับน้องขลุ่ยครับเป็นสายผสมกับน้องขลุ่ยและ3ตัวนี้นะครับเราจะขึ้น3เบ็ดและ2เบ็ดยังเหลืออีก3น้องนะ น้องขลุ่ย กัด3ตัวอ่ะเดี๋ยวเราไป น้องขลุ่ยเริ่มแรกนะครับ น้องขลุ่ยน้องขลุ่ย ที่ยังขลุ่ยอยู่ด้านหลัง น้องขลุ่ยน้องขลุ่ย แต่ตัวนี้ผมเป็นเลข5นะ55ผมดูก่อนว่าควรจะเลขอะไรดี5นี่ไง สมอง <laughs> เหมือนหาหวยไม่รู้ ผมก็ลองสมองแล้วกัน เอ้ย20 ชั่วโมง ก็ติดสักทีนี่ผมผสมมาหลายรอบมากเลยนะครับ ติด ตัวต่อไปก็เป็นน้องเมื่อกี้ สมองกับน้องขลุ่ยนี่ครับเป็นน้องนี้นะ คล้ายๆลิง บาบูนะครับสีขาวๆนะครับเป็นแล้วมีอะไรแหลมๆก็ไม่รู้นะครับ ปักตรงกลางตัวนะครับลอยได้ด้วยนะอ่ะ สำหรับตัว2เบ็ดถัดไปก็น่าจะเป็นน้องตัวดีนะครับเพื่อนๆได้แหละได้แหละ ผสมติด ปกติจอมารับน้องถ้าแบบเวลาผสมปกติเนี่ยเห็นไหมจะเกินกาดนะครับ จะเกินกาดแต่เวลา มารับน้องแล้วผสมใหม่เนี่ยส่วนมากจะติดเลยนะแปลกดีเหมือนกันนะครับ ผมสังเกตมาหลายๆรอบแล้ว ถ้ารับตัวใหม่แล้วผสมเนี่ยจะติดนะครับ อุ้ยร้องร้องร้อง ร้องร้องร้อง เมื่อกี้เลยผมได้ยินเสียงร้องแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ไปกดดูข้อมูลสักนิดนึงก่อน โอ้โหร้องใหญ่เลย เป็นน้อง2เบสนะครับโลลิกนะโลลิกนะครับ โอ้โหชอบน้องตัวใหญ่นี้ด้วยนะ เป็นแล้วก็ขนฟูๆนะครับชอบเพลิงนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับ ไปฟังเสียงกันนะเพื่อนๆดูลักษณะเกาะ ข้างหลังก็จะเป็นไฟนะครับอันนี้ผมว่าขยายปราสาทมาจนเต็มแล้วนะครับ ช่วงน้องสมองนี่เขาโวโวนี่ครับ ต้องบอกว่าเกาะนี้หยุดการเคลื่อนไหวไปนะ มีน้องงูหางกระดิ่งกดดิ้ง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 อยู่นะครับ ลองหรือยังลองหรือยัง ลุ้นเหมือนกันนะช่วงแบบจะร้องเมื่อไหร่แบบนี้นะครับเขาต้องรอจังหวะเขานะครับ ผมเอาน้องนี้ออกมาไว้ใกล้ๆกับน้องสมองครับช่วงนั้นก็คือ ปีกไม่ติดสักทีนะครับก็เลยย้ายมาให้แบบมีค่าความรักสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องหาตัวของน้องคุยก่อนนะครับว่า ควรจะอะไรไปเพราะเดี๋ยวต้องผสมน้องคุยอีก2ตัวนะครับ น้องค้างคุยนะ ยังไม่ร้องเลย ผ่านมา2รอบแล้วมั้งเนี่ย โอ้มีลูกคอด้วย คล้ายๆแบบการแผดเสียงเหมือนกันนะ โวนะครับ โววัก ใช้ได้เลยอ่ะ ถือว่าเป็นแบบเป็นเสียงเด่นๆเลยนะครับเพื่อนๆUTriedGamer นะครับ My Singing Monsters ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ โอ้เสียงใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ